สวัสดีค่ะ แป๋มสนุกค่ะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแป๋มเอาโปรโมชั่นปลายปีส่งท้ายปีเก่ามาให้ทุกท่านเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถเก๋งนะคะพรีเมียมสไตล์ผู้บริหาร รถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ ขอแนะนำ Toyota Camry คันนี้เลยค่ะ มาในราคาเบาๆนะคะ คันใหญ่แต่ราคารถเล็กแน่นอนนะคะ คันนี้คุ้มค่าและคุ้มราคาสุดๆค่ะ คันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry เลยนะคะ 2.0G โฉมปี 2017 ค่ะ สีดำเมทัลลิกนะคะ ราคาพิเศษนะคะ ฟังดีๆนะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ได้ Camry 2.0G ไปใช้เลยนะคะ แล้วสภาพนะไม่ต้องห่วงค่ะ ทางร้านเรารถสวยคัดเกรด A ทุกคันนะโครงสร้างเดิมกริปค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลย ก่อนอื่นกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆมีอีกเยอะเลยนะ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะ Camry 2.0G โฉมปี 2017 นี่ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมเงาเงาๆเลย แท้เดิมโรงงานนะคะ สีดำเมทัลลิกสวยๆค่ะ สีแท้โรงงานเช่นกัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ ไฟหน้าสวยๆเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะมุมกันชนมาให้ด้วยนี่ตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะนะคะ มุมกันชน 2 จุดคู่หน้าเลย รับรองไม่ชนแน่นอนมีตัวช่วยแบบนี้นะคะ และใช้งานได้ตามปกติทุกจุดนะ ล้อแม็กค่ะ แท้เดิมโรงงานเลยนะคะ แม็กอลลอยลายนี้จากโรงงานเลย คันนี้นะคะล้อแม็กจะเป็นขนาดอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ ยางปี 2020 แต่ยางค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพและถ้าใครสนใจคันนี้แคปหน้าจอตัวนี้ แล้วส่ง ไลน์มานะคะ inbox มาเราเปลี่ยนยางให้ใหม่ยกชุดเลยนี่ ให้ลูกค้าได้รถสวยๆ ไปใช้งานยาวๆเลย โลโก้ VVTi IW อยู่ครบค่ะ สวยๆ เงาๆ ไม่มีคราบกากเกลือเลย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจก ใช้งานได้ตามปกตินะคะ นี่ กระจกนะคะ แท้เดิมโรงงานโลโก้อยู่ครบทุกบานค่ะนะคะ มีสัญญาณการขโมย ยังใช้งานได้ตามปกติค่ะ รับรองนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมมีระบบนะคะ เป็นตัวกุญแจ keyless นะคะ เป็น smart key นะลูกค้า สัมผัสเพื่อกดล็อกหรือปลดล็อกได้เลย ภายในสีดำนะคะ ตัดกับเบาะหนังสีน้ำตาล สวยๆ ไฮโซมากๆเลยนะ เรียบหรูดูแพงนะคะ สไตล์ Camry เลยไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เบาะหนังปรับด้วยไฟฟ้านะคะ 8 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ขึ้น ลง ปรับเอนได้หมด มีปุ่มดันหลังด้วย เห็นไหมคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วสภาพของเบาะนี่กริบค่ะ ไม่ช้ำเลย เบาะสวยมากๆนะคะ ไม่มีฉีก ไม่มีขาดนะคะ ตะเข็บไม่ปิไม่ช้ำค่ะ สวยจริงๆนะคะ แล้วพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยสวยกริบค่ะ ด้านบนเขาจะดีไซน์เป็นลายไม้ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ ลูกค้าเนียนๆเลยค่ะนะด้านล่างก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ มีปุ่ม multifunction ให้บนพวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชันครบๆเลย cruise control อะไรมีครบหมดนะคะ ตัวนี้ปุ่ม push start นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกคือครบครันนะคะ เลขไมล์เดี๋ยวแปมให้ดูนะ เลขไมล์กุญแจ เดี๋ยวสักครู่นะคะใจเย็นนะ เลขไมล์ปัจจุบัน นี่ค่ะ มาแล้ว คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 175,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เฉลี่ยตามปีถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ แล้วเครื่องเสียงนะคะ สเปคโรงงานเดิมๆเลย สเปคโรงงานเดิมๆเลยค่ะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ แล้วก็ได้เป็นแอร์ออโต้ด้วย มีอุณหภูมิปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารอัตโนมัตินะคะ เป็นตัวเลขดิจิตอลเลย ฐานเกียร์หัวเกียร์สวยๆ ลายไม้แบบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยค่ะ มีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายด้วย Wireless Charger ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะ ลูกค้าออปชั่นคือครบมากๆเลยคันนี้นะคะ แจ้งเตือนออกนอกเลนอะไรก็คือมีให้ครบหมดนะคะ แล้วโครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างเดิมเลย รับประกันเลยค่ะ ดูนะคะ หัวน็อตทุกตัวเนียนใสกริบค่ะ อันนี้ไม่ใช่รอยแต้มสีนะคะ ลูกค้า ตัวน็อตไม่มีถอดแกะไขจริง ๆนะคะ โครงสร้างเดิม scuff plate มีให้ครบเลย รอยรองเท้าอันนี้เช็ดออกได้ไม่ต้องกังวลนะคะ ก่อนรับรถเราทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งออปชั่นเยอะจริงๆค่ะ มี Memory Seat นะคะ ล็อกตำแหน่งที่นั่งได้ แผงประตูสวยๆ เนียนๆ กริบทุกจุดนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังต่อลูกค้า ด้านหลังนะคะ ดูนะ เบาะด้านหลังเหมือนไม่เคยใช้เลยนะคะ เนียนมากๆ ห้องโดยสารคือใหม่กริบเลยนะคะกลิ่นหอมแน่นอน เราสปานะคะ ทั้งห้องเครื่อง ทั้งห้องโดยสารสปาทุกซอกทุกมุมนะคะทำความสะอาดทุกอย่างให้หมดเลย ให้ลูกค้านะคะ ออกรถไปได้รถสวยๆไปแล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะออปชั่นครบจัดเต็มเลยนะคะสำหรับ Camry คันนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะ มาค่ะด้านหลังต่อเลย คันนี้นะคะ นี่โลโก้ 2.0G อยู่ครบหมดนะคะ โลโก้ D4S อยู่ครบหมดนะคะ แล้วโครเมียมทุกชิ้นนะลูกค้าไม่มีคราบกากเกลือเลยนะคะ เนียนสวยกริบค่ะ ไฟท้ายใสตาแตกเลยเห็นไหมคะ ไม่มีรอยแตกหักหรือเหลืองหมองเลยนะคะ สวยกริบค่ะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีให้ถึง 4 จุดนะคะ ก็คือกะระยะมุมกะระยะถอย ไม่ชนแน่นอนสำหรับคันนี้ไม่มีจอแต่เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะ สวยกริบเลยคันนี้นะคะ เปิดฝาท้ายจากด้านหลังได้เลย แต่ว่าข้างในล็อกอยู่เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ คันนี้สามารถเปิดท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมีปุ่มกดตรงนี้นะ นี่ค่ะ เปิดออกมานะคะ ช่องเก็บสัมภาระคัมรี่นี่คือกว้างมากๆนะคะ ใครสัมภาระเยอะเหมาะเลยนี่มีช่องหยิบของกระจุกกระจิกยื่นมือออกมาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผมเปิดให้ดูนะ ตรงนี้นะคะ เปิดออกมาอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือมีให้ครบหมดนะคะ อุปกรณ์มีให้ครบพร้อมใช้งานนะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ สวยเดิมไม่มีชนแน่นอนรับประกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านท้ายด้านข้างนะคะรถสวยเกรด A รับประกันค่ะรถสวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มา ประวัติที่มาประวัติตัวรถเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ลูกค้าออกรถไปแล้วตรวจสอบพบเจอว่ารถคันนี้มีประวัติชนหนักมาเอารถมาคืนเลยค่ะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ เชื่อถือได้นะ อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถกับเราได้นะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ทั่วประเทศเลย และสามารถซื้อได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ คันนี้นะคะนอกจากออปชั่นจะครบจัดเต็มแล้วนะคะ รถสวยสภาพเกรด A ค่ะ สภาพดีๆ นางฟ้าเลยนะคะ ไม่ช้ำเลย คัมรี่มีม่านหลังม่านข้างนะคะ เมื่อกี้ลืมให้ดูนะ ไม่เป็นไรนะคะ หลาย ๆ ท่านรู้อยู่แล้วนะคะ สเปคแคมรี่นะ แต่ว่าเน้นเรื่องของตัวสภาพนะ โครงสร้างต่างๆนะคะ สวยเดิมมีเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยน็อตทุกตัวไม่มีแกะไขเพจปีผลิตสวยงามชัดเจนเห็นไหมคะ เลขเครื่องเลขถัง เดือนปีผลิตชัดเจนทุกอย่างสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมใด ๆ เลยนะคะ สวยๆกริบๆเลย นี่ใครสนใจคันนี้นะคะ โทรมาเลยเบอร์โทรด้านล่างนะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้เลย หรืออยากมาดูรถจริงคันนี้มาเลยค่ะ รถคันนี้จอดอยู่ที่ร้านสนุคานะคะถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลย ใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ แม้แต่นักขัตฤกษ์เราก็ไม่หยุดนะ9โมงถึง6โมงเย็นนะคะ มาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะเดี๋ยวแปมเปิดฝาโปรงให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ปัจจัยสำคัญ นี่ โชว์กันให้เห็นชัดๆจะๆไปเลย เผื่อลูกค้าท่านไหนอยู่ต่างจังหวัด ไม่สามารถเดินทางมาหรือว่าไม่สะดวกนะคะ ดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้ก็โอนจองได้เลย เดี๋ยวเปิดก่อน นี่คันนี้ไม่มีขาตั้งนะคะ เป็นโช้คค้ำฝากระโปรงช่วยผ่อนแรงนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย นี่ค่ะห้องเครื่องเปิดมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็น VVTi IW นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 2,000 cc นะ เครื่องแห้งๆเดิมๆเลย รอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกจุด ระบบเบรก ABS อยู่ครบนะคะ ห้องเครื่องสวยๆ สมบูรณ์แบบนี้นะคะ ลูกค้า เราสปาให้เรียบร้อยนะคะ ดูแลให้หมดเลยทุกอย่าง น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบนะคะ ให้ลูกค้ารับรถสวยๆไปแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรแก้ไขอะไรแล้วนะคะ แบตเตอรี่นะคะ หรืออะไรก็คือตรวจสอบให้นะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานกล่องทุกอย่างก็คืออยู่ในสภาพปกตินะคะ ดูนะ สมบูรณ์สวยงามพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ดูตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มี สวยๆเลยนะคะ เดิมๆนะ รถคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ เดิมๆฝาหน้าแท้เดิม รอยซีลสวยๆนะคะ รอยอาร์ตกลมๆชัดๆเลย สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนเน้นย้ำเลยปั๊มตาโตต้าอยู่ตรงนี้นะคะ ชัดๆครบๆไปเลยค่ะนะคะ มาดูรถจริงก็สามารถทดลองขับกันได้ด้วยนะคะคันนี้โดยรวมคือผมเชียร์เลยนะคะ ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับคันนี้ Toyota Camry 2.0G โฉมปี 2017 นะคะ ในราคาเพียง 619,000 บาทเท่านั้นค่ะ ออกรถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะ มาเลยนะคะ เดี๋ยวผมจัดให้นะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเอารถสวยๆ ไปใช้งานก่อนนะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้นะคะสำหรับบางท่านนะคะ ก็อนุมัติไวภายใน 2 ชั่วโมงขับรถกลับบ้านได้เลย ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ เพราะว่ารถสวยราคาแบบนี้นะคะ ไปไวแน่นอนนะคะ ช้าไม่ทันนะมานั่งเสียใจที่หลังไม่ได้นะคะ ใครจองก่อนล็อกรถให้ก่อนเลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆคันต่อไป แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าผมจะเอารถสวยๆคันไหนมารีวิวอีก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ